สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Planet Zoo นะครับ แล้ววันนี้เราได้เดินทางมาถึง part ที่ 6 กันแล้ว ตอนนี้เราอยู่ในส่วนที่เป็นของฟาร์มนกฟลามิงโก้กันนะครับ ส่วนร้านอาหารเนี่ย ส่วนข้างหน้าเนี่ย ที่เป็นร้านนะ ผมได้ต่อเติมขึ้นมานะครับ เป็นร้าน gift shop นะครับ เป็นร้านที่ ของฝากอ่ะ ไม่ใช่ร้านอาหารนะ ส่วนอันนี้เป็นร้านพวกของฝากกันนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะมีเป็น ตัวนี้น่าจะเป็นไกด์เนาะ น่าจะเป็นไกด์หรือไอ้ที่เขา เรียกอะไรประชาสัมพันธ์เนาะ แล้วก็วันนี้เนี่ย ได้เวลาแล้วที่ผมจะต้องเอาหมีดำนะครับ ลงในสวนสัตว์ของเรา part นี้ผมก็เลย ได้ทำกรงไว้แล้วแหละกรงหมีดำนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะ ผม ได้ทำตรงนี้ขึ้นมาใหม่เนาะ เพราะว่ามันจะได้ผ่านร้านค้ามันจะได้ซื้อ คือเงินจะได้เข้าไงครับ คือเงินจะได้เข้าสวนนะครับ เงินจะได้เข้าสวนเราเยอะๆนะครับ แล้วก็ ถ้าเราเดินผ่านตรงนั้นเนี่ย มันก็จะผ่านในร้านไอ้อะไรร้านอาหาร4ร้านเนี่ย ผมทำมาเนี่ย แทบจะไม่ได้ใช้เลยนะ ถ้าเกิดว่า ทำทางขึ้นไปข้างบนนั่นน่ะ เนาะ ที่เราไปดูแรดกันนะ ตรงนั้นน่ะ แล้วพอดีผมก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่ามันต้องผ่าน ร้านอะไรร้านสะดวกซื้อของตรงนี้มานะครับ แล้วก็จะมาเจอร้านอาหาร นะ ตรงนี้ ร้านอาหารเนาะ โอเค รู้สึกพนักงานเราไม่พอนะเนี่ยทุกคนว่าป่ะ เนี่ยรู้สึกพนักงานเราไม่พอ kibble เนี่ยนะ ให้ kibble ก่อนนี้ อาหารไม่พอทุกคน อาหารไม่พอเหรอ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอา อันนี้ลงนิดนึงเนาะ มันจะได้ช่วย เรื่องอาหารนะครับ แล้วก็ รู้สึกว่ามันจะฟ้องนี่นะทุกคน ก่อนที่เราจะไปดูกรงหมีอ่ะ ไปดูกรงหมีเนี่ย เห็นไหม มันจะมีเขาเรียกอะไรอ่ะ ขยะเยอะแยะไปหมดเลยนะครับทุกคน เนี่ยโซนนี้เนี่ย โอ้โหแบบ มันเป็นโซนอาหารด้วยไง คือคนเนี่ย ใช้อะไรนะ ซื้อของอ่ะ แล้วมันจะมี คนกวาดอยู่คนเดียวอ่ะทุกคนนะ เดี๋ยวถ้ายังไง เดี๋ยววันนี้ผมเอาเป็นที่พนักงาน ทำความสะอาดเพิ่มนะครับ ในจุดที่สำคัญสำคัญนะครับ จุดนี้ จุดนี้นะครับเนาะเอาไปเยอะๆเลยไม่เป็นไรเรารวยละตอนนี้เรารวยละเราสามารถ จ้างพนักงานได้นะครับ แล้วก็ส่วนนี้รู้สึกว่าจะไม่พอด้วยนะ เอาลงจุดนี้ด้วยจุดนี้เนาะ จุดนี้โอเค แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับ คือที่มันไม่พอน่าจะเป็นไอ เขาเรียกอะไรอ่ะ น่าจะเป็นที่พักอาศัยอ่ะน่าจะเป็นที่พักอาศัยมากกว่า นะครับ เพราะพนักงานเนี่ยมันต้องพักอาศัยด้วยครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปดูกรงหมี พอดีผมได้สร้างไว้ก่อนแล้วแหละ นะเดี๋ยวตรงนี้มีคนใช้เจาะไอ้นี่หรือเปล่าเนี่ยคนกินโดนัทหรือเปล่าเนี่ย มีคนกินนะแต่ว่าไม่มีคนเฝ้าทุกคน คือพนักงานเราไม่พอเหรอ พนักงานเราไม่พอใช่ไหมทุกคน ถูกปะ เฮ้ยเดี๋ยวผมว่า ตรงเนี้ยโอ้โหแบบพนักงานเราไม่พอนะ พนักงานเราไม่พอคือที่พักไม่พอนะทุกคน โอเคที่พักไม่พอไม่เป็นไร เรา ตอนนี้เรารวยแล้วเราต้องให้ เครดิตกับพนักงานเราด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราสร้างเป็นบ้านพักเนาะเดี๋ยวมันจะได้จุอยู่ประมาณ กี่คนเอ่ยเดี๋ยวนะมันใช้เยอะอะทุกคน ทรง ตอนนี้ก็ยังเป็นทรงนี้ก็แล้วกันเนาะทรงเหลี่ยมๆนะครับ อยู่ในจุดนี้ โอเคตรงนี้มันไม่มีเลยบ้านพักอะเห็นปะ เราควรทำไว้นะครับ เพราะไม่งั้นอ่ะพนักงานเราเดินไกลไง พอเดินไกลปุ๊บ มันก็จะกลับมาช้าทุกคน นี่หนึ่งหลังนะทุกคนมานี่เลย มาใช้ได้เลยนะครับทุกคนนี่ เราไม่ต้องให้เขาเหนื่อยนะครับถ้าเขาเหนื่อยมากเนี่ย ไม่มีคนเฝ้าร้านเนาะเราไม่ต้องเสียดายเรื่องเงินนิดๆหน่อยๆ ตอนนี้เงินเราเยอะอยู่แล้ว พนักงานพวกนี้อาจจะต้องการการพักผ่อนนะครับ ไม่งั้นเขาดูแลร้านค้าเราไม่ได้ไง เนี่ยเขาดูแลร้านค้าเราไม่ได้ถ้าเราไม่ต้องการพักผ่อนเนี่ยเห็นปะปิดละไม่มีคนเฝ้าละเห็นไหมทุกคน นี่แหละคือหลักปัจจัยเลยว่า เรามีพนักงานเยอะแต่เราก็ต้องมีบ้านพักให้เขาเยอะนะครับ ไม่งั้นเนี่ย ร้านเราก็ อยู่ไม่ได้นะครับ สวนสัตว์อะสวนสัตว์ไม่ใช่ร้านเพราะว่าร้านมันต้องการเฝ้าคนคนเฝ้างั้นด้วยไง ถ้ามันไม่มีคนเฝ้าอย่างเงี้ย เราก็ ขายสินค้าไม่ได้เนาะ โอเคเราพูดมาเยอะพอแล้วเดี๋ยวเราไปดู กรงสัตว์ของกรงหมีนะมีการผ่านตรงนี้นะครับ ขึ้นมา เห็นไหมโซนนี้เนี่ยผมได้วาง พวกอะไรนะของ ของเขาเรียกของอะไรอ่ะ ของฝากใช่ปะ เขาเรียกของฝากเนาะเขาก็จะจับจ่ายใช้สอย กันเยอะแยะเลย ตอนนี้เงินก็ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงนะ นี่เลยนะครับ ตรงนี้เป็นโซนที่เราจะปล่อยหมีกัน เป็นหมีดำนะครับ มีอยู่2ตัวพอดีเลย ตัวผู้กับตัวเมีย โอเค เดี๋ยวเราลงหมีตรงกรงดีกว่านะครับ ทุกคน ไอ้พวกนี้เนี่ยเราสามารถอันนี้ได้ไหมได้นะ เดี๋ยว ได้นะ เดี๋ยวผมนี่เลย สามารถปล่อยคืนป่าแล้วมันจะได้ไอ้ เขาเรียกอะไรแบงค์เหรอ น่าจะเป็นแบงค์แหละ เป็นตัวผู้นะ กับตัวเมียนะครับ โอเค เรา วางแล้ว วางตรงนี้ เดี๋ยวมันมาก่อนเนาะทุกคนนะ แล้วเราก็จะได้รู้กันว่า มันอันนี้ยังไงเนาะ อันนี้ที่ไหน อันไหนที่เราปล่อยได้เราก็ปล่อยไปเลยนะทุกคนนะ ใช่ดิ ปล่อยได้ไหมได้นะ ได้อยู่ ได้อยู่ ปล่อยไปเลยเพราะว่า เยอะ บอกเลยนกเนี่ยเยอะมาก นี่คืออาจจะต้องเข้ากรง เข้ากรงเหมือนเดิมเนาะ เนี่ย น่าจะมาส่งละ ใช่ไหม อ๋อ ยังไม่มา พนักงานยังไม่พอเหรอทุกคนใช่ไหม อะไรขาดอีกอะ อาหารเหรอ อาหารแล้วทุกคน นกเราไม่มีอาหารกินเหรอ เฮ้ย ไม่มีของเล่น ไม่ใช่ไม่มีอาหารกิน ไม่มีของเล่น ก็คือว่า ตอนนี้บ้านพักเราเนี่ยอยู่ตรงนี้เนาะ ประมาณนี้ แต่ว่าตรงเนี้ยเราอาจจะต้องเอาสัตว์อะนานหน่อยนะ เอาสัตว์อยู่ตรงนี้ แล้วก็วิ่งวิ่งวิ่ง ผมว่าผมทำโซนนี้ไหมอ่ะ ตัดไปไหมทุกคน ตัดไปดีกว่าเนาะ ดีไหม ดีไหมครับทุกคน ผมว่านะ เพราะตอนนี้รู้สึกว่า จะมาช้าเหลือเกิน โอเค เอาอย่างนี้ ผมตัดทางเดินนี่นะ ไปตรงนู้นนะ มันจะได้ไวขึ้นนะครับ แล้วก็พนักงานก็จะได้พักง่ายๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราทำการ ตัดผ่านตรงนี้นะ เนี่ย สัตว์มาละ สัตว์มาละ แต่ว่า อันนี้เอาเล็กหน่อย เล็กหน่อย เอาเล็กนิดนึง โอเค ไม่ต้องใหญ่มาก โอเคนะ ประมาณนี้ แล้วก็พนักงานเราก็จะได้ มานี่ง่ายได้ไงทุกคน เขาก็จะมาอันนี้ได้ ยกเว้น พนักงานนะ นี่คือมีข้อยกเว้นของพนักงานกัน โอเค ตอนนี้หมีเราได้ปล่อยมาแล้ว เป็นลูกหมีใช่ไหม อันนี้เขาเรียกลูกหมีใช่ไหม แต่ไม่เชิงลูกหมีนะ เพราะว่า อายุมันเนี่ย เดี๋ยวขอสต็อปก่อนนะครับ มันยังไม่พอใจเท่าไหร่ ตัวนี้อายุ16ปีเลยนะ16ปี ตอนนี้11ปีนะครับอันนี้จะเป็น16ปีเนี่ยเป็นเพศผู้นะครับ แล้วก็11ปีเป็นเพศเมีย โอ้ยได้เมียสาวเนี่ยได้เมียสาว เดี๋ยวเราไปดูว่า มันต้องการอะไรที่แน่ๆเลยล่ะ ไม่มีของเล่นเนาะเพราะเราเพิ่งปล่อย เราก็ต้องทำการวิจัยด้วยนะครับทุกคน วิจัยหมีวิจัยหมี ส่วนแรกเนี่ยโอเคมันวิจัยละ โอเค ตอนนี้วิจัยต่อ วิจัยหมีต่อเลยนะครับทุกคนเพราะว่า คนวิจัยอ่ะเยอะไงทุกคนมันแบบ คือพูดง่ายๆไม่ต้องกลัวนะครับว่ามันยังเหลือเห็นไหมมีอีก3คนนั่นน่ะที่ต้องวิจัยอ่ะ ผมก็ค่อยๆทำไปนะครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยหมีเนาะหมี เดินยังไม่สะดวกเท่าไหร่เพราะว่า บ้านเดี๋ยวอาหารเหรอ อาหารมันยังไงอะเดี๋ยวก่อนนะอาหารเป็นยังไงถ้าว่าอาหารมันไม่ขึ้นนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ปรับตรงนี้ก่อน เราขอปรับตรงนี้ก่อนนะครับทุกคน หญ้าเนี่ย บอกว่าให้เอาต่ำๆเนาะเพราะว่าหมีเนี่ย มันไม่ค่อยอยู่ที่สูงเขาเรียกอะไรอะหญ้าไม่ต้องสูงมาก ก็เอาให้ต่ำๆไปเลย แล้วก็มันต้องเป็นดินแดงด้วยนะครับอยู่ในโซนดินแดง ตรงนี้ ประมาณนี้เนาะโอเค ได้อยู่ อีกนิดนึงอีกนิดนึงตรงนี้นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อะไรเอ่ย ของเล่นไม่มีต้นไม้ไอ้ต้นไม้แค่ 3% เหรอ ส่วนมากจะเป็นต้นมะพร้าวจะให้เยอะ นะครับ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเราให้นี่เลย เราใส่ต้นไม้ให้มันเลยนะครับทุกคน ต้นไม้ เนี่ยมันจะระบุเป็นต้นไม้นี่นะ ต้นไม้ยาวอ่ะต้นไม้สูงอ่ะทุกคน ต้นไม้สูงจะให้เยอะ ส่วนต้นไม้นี่ให้เปล่า ต้นไม้นี่ไม่ให้นะครับทุกคน ซื้อเสียของนะครับ ต้องเป็นต้นไม้ต้นนี้ เนี่ย แต่ว่า ไม่ขึ้นนั่นหรอ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว มันเป็นต้นอะไรทุกคนไหนดูดิ3ต้นเหรอ เนี่ยได้นะ แต่ว่ามันได้แค่7ต้นเนี่ยได้แค่ 3% อะทุกคน โคตรแบบเปลืองอ่ะ มันอาจจะใช้ต้นไม้ใหญ่อ่ะทุกคน เดี๋ยวเราลองดูนะว่าต้นไม้ใหญ่ได้หรือเปล่า ต้นไม้ใหญ่เพราะหมีมันตัวหนักไงทุกคน ใช่เลย มันต้องตัวหนัก พอมันตัวหนักเนี่ย มันก็ต้องใช้ต้นใหญ่ อันนี้มันใหญ่เลยนะเนี่ย โอ้นี่เล็กเลยละครับ นี่ไหมนี่ไหม นี่ใช่ไหมอ่ะ นี่น่าจะได้นะ ขึ้น 9% เลย เอ้ย ขึ้น 6% เนาะ ต้นนี้นึง ต้นนี้ขึ้น 5% เหรอ อันนี้เอาไปเลย ออกไปก่อน อันไหนมันไม่ใช่อ่ะ เราเอาออกดีกว่า เพราะว่ามันจะเสียไง คือมันจะเสียโดยใช้เหตุอ่ะ มันจะเสียพื้นที่ด้วยทุกคน ประมาณนี้ แล้วก็นะ ผมว่าต้นนี้ด้วยล่อน ขึ้นไหม ขึ้นอยู่ ขึ้นอยู่ ต้นนี้ได้ 16% เลย 16% ก็จัดไปสิครับ อ๋อไม่ใช่นี่ก็ต้นนี้ได้ 4% นี่หว่า นี่ทีละ2 ได้อยู่ครับ ไม่เป็นไร เราก็อัดไปเลยครับทุกคน แล้วก็ไอ้พุ่งใหญ่ๆเนี่ย ได้ไหมอ่ะ เฮ้ย ได้ พุ่งใหญ่ได้ โอ้โห ทำไมหนาจัง ทำไมหนาเกินแล้วอ่ะ มี ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ โอ้โห แบบ บอกเลยว่า เขาไม่ใช่มาดูสัตว์ละ มาดูต้นไม้เนาะ โอเค ตอนนี้ก็ ต้นไม้เต็มไปหมดเลยนะครับทุกคน <laughs> บอกเลย ไม่ใช่เกมสวนสัตว์ละ เกมปลูกต้นไม้เนาะ เกมนี้เป็นการ นี่เราต้องเปิดไอ้นี่ด้วย หมีดำมาแล้วครับ ประมาณนี้นะ ถ้าไม่รู้ยังไงผมมีฝ่ายประชาสัมพันธ์ก่อนเข้ามาอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเปิดเลยว่าคนดูจะมายังไงเนาะ แล้วเราก็จะทำการดูไว้ด้วยว่า ตอนเนี้ยขึ้นแล้วแหละ มันขึ้นแล้วแหละว่าเปอร์เซ็นต์การเดินเนี่ย ดีขึ้นนะครับ อาหารเริ่มมีแล้วนะครับ อาหาร 100% เลยแหละ อาหารเริ่มเต็มแล้วนะครับ เพราะว่าตอนปล่อยครั้งแรกเนี่ย มันยังไม่ได้กินเนาะ โอเค อันนี้คืออันนี้ผมไม่อยากรู้เลยนะ เนี่ยมันจะคลอดอีกแล้วเนี่ย ผสมพันธุ์อีกแล้วเนี่ยทุกคน แพนด้า นี่เนี่ย โอ้โห ออกมาให้เห็นเลยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวไหนๆก็มาถึงนี้ละ ผมขอสำรวจดูว่ากรงนี้เนี่ยมีประชากรแพนด้า red panda เนาะ กี่ตัวละ 5 ตัวด้วยกันนะครับ 5 ตัวด้วยกัน เพิ่งคลอดมาใหม่เลย 1 ตัว โอเค ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันน่าจะไม่ค่อยพอใจนะ เพราะว่าความสุขอ่ะ น่าจะมีตัวผู้ด้วยแหละทุกคน ผมว่านะ มันน่าจะมีตัวผู้มากเกิน ก็เลยเหมือนไม่ค่อยถูกใจอะไรเงี้ยหรือเปล่า เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับว่ายังไงเอ่ย ทำไมมันถึงขึ้นสีเหลืองเตือนแล้ว เนี่ยตื่นแล้วเนี่ยเดี๋ยวก่อนมี5ตัวอยู่ตรงไหนตัวหนึ่งอ่ะอ๋ออยู่ตรงนี้โอเคโหตัว นี่1ตัวนะเนี่ย2ตัวเห็นปะ มันจะมีตัวผู้2ตัวเนี่ยค่าตัวนี้จะขึ้นมานะครับทุกคน นี่2เหรอนี่เอาอันนี้ออกก่อนกันแล้วกันเนาะ เราสามารถปล่อยในคืนป่าได้นะหรือเรารอปล่อยเลย เดี๋ยวเราเอาตัวนี้ดีกว่าเอาตัวนี้ปล่อยเนาะ ตัวนี้ ปล่อยไปเลยนะครับทุกคน77แบงค์บอย แล้วเรามาดูว่าค่ามันดีขึ้นแล้วเห็นไหมทุกคน พอเราเอาตัวผู้ออก1ตัวเนี่ย status ในไอเดินเนี่ย เหมือนว่าเขาอยากเป็นจ่าฝูงไง มันก็จะอันนี้นะทุกคน มันก็จะดีขึ้นตอนนี้คือ สาดแล้วนะทุกคนมันสาดขึ้นตั้งเยอะละ โอเคเดี๋ยวเราไปดู หมีของเรา หมีดำเนาะ หมีดำเนี่ยโอเคตอนนี้ ก่อนจะไปหมีดำเดี๋ยวเรามาดูว่าพนักงานในร้านมันหายไหม อยู่ครบนะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้ ครบนะครับ ตรงนี้น่าจะพักผ่อนเนาะ โอเคนี่น่าจะพักผ่อนแต่ว่าไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเรามี ร้านอะไรอ่ะของฝากอยู่ประมาณ3ร้านเลย โอเคเดี๋ยวเราไปดูหมีดำของเราดีกว่า นะครับ ว่าตอนนี้เนี่ย ตรงนี้มาส่วนนี้ก็เยอะแล้วนะครับเป็น กรงแรดนะครับ ส่วนหมีดำเพิ่งขึ้นมานะเพิ่งเปิด ฝ่ายประชาสัมพันธ์น่าจะเพิ่งประกาศนะครับทุกคนว่า มีหมีดำมาแล้วประมาณนั้นนะ โดเนทยังไม่มีเนาะเพราะว่า เพิ่งมาถึงกันน่ะทุกคน ยังไม่เห็นหมีดำเลยครับบอก หมีดำมันอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวทุกคน อย่าบอกอยู่ในนี้นะ ไม่ใช่คือต้นไม้มันเยอะไงลูก คือว่าต้นไม้มันเยอะไงทุกคน แล้วหมีมันอยู่ไหนไม่รู้ ฮะ หมีอยู่ไหนเอาหมีอยู่ไหน ต้นไม้เยอะเกินเนาะ โหแบบเดี๋ยวนะ ยังอยู่ปะเนี่ย ยังอยู่ปะเนี่ยทุกคน โอ้ยเฮ้ยหมีหาย อย่าว่าหมีหายนะ อย่าบอกว่าปีนต้นไม้นะ อ๋อไม่ใช่นี่ไงนี่ไงโอเค มีนี่แล้วแหละเขาบอกว่าเจอหมีแล้วโดนเน็ตยังอ่ะเฮ้ย20เหรียญได้อยู่ไม่เป็นไรช่างมัน เนาะทุกคนต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปว่าเงินเราก็ขึ้นอยู่แล้วส่วนอื่นเงินเราก็ขึ้นอยู่แล้วทุกคนก็ไม่จำเป็นเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันเดินถึงส่วนนี้มันก็ต้องกลับไง เพราะว่าตรงนี้ผมว่าผมจะไม่ทำต่อ จะถึงตันตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้มันจะไปเจอบ้านพักคนด้วยไงบ้านพักพนักงานกัน คืออะไรอะ เกมนี้เนี่ยเขาเรียกอะไรผู้ชมเนี่ย ไม่ค่อยจะพอใจว่ามีเห็นบ้านคนอะไรเงี้ยอยู่ในรัศมีอะนะ ก็ค่อนข้างที่จะนิดหน่อยเนาะตรงนี้ก็ได้20 เหรียญก็60 เหรียญก็ไม่เป็นไรเนาะทุกคนนะ ก็ ทำไว้กันแล้วกันว่าให้รู้ว่ากรงเราเนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะ สัตว์ กินพืชเนาะหมีก็กินพืชป่ะใช่หมีก็กินพืช part ต่อไปเดี๋ยวผมอาจจะต้องทำเป็น สัตว์ที่แบบ กินเนื้อบ้างดีกว่าเนาะเพราะว่ารู้สึกว่าในสวนสัตว์เราเนี่ยมีแค่เสือไหม เนาะน่าจะไปมีแค่เสือแหละที่กินเนื้อ ส่วนอย่างอื่นนี่คือกินพืชหมดเลยนะ เนี่ยมันก็เริ่มแล้วแหละเริ่มมาแล้วทุกคน แต่ donate ยังน้อยหน่อย donate เยอะๆหน่อยนะทุกคนจริงๆผมทำกรงเดียวก็อันนี้ก็ได้มั้ง donate อันเดียวก็ได้ อะไรหรอกทิ้งไว้ก็แล้วกันนะครับทุกคน เดี๋ยวมันก็แพร่พันธุ์เองแหละตอนนี้คือไม่มีของเล่นเฉยๆนะครับทุกคน โอเคตอนนี้คืออะไรอีกอะ อาหารยังไม่มาเหรอครับอาหารยังไม่มา สั่งเลยสั่งอาหารเลย เฮ้ยเดี๋ยวเรามาดูฟามิโก้ดูว่าของเรามีสมาชิกเพิ่มหรือเปล่า7 ตัวโอ้มี7 ตัวแล้วทุกคน ตั้งแต่ครั้งแรกๆเนี่ยมันมาแค่4 ตัวเนาะแล้วก็ใน part ที่5เนี่ยไม่แน่ใจว่าใน part ที่5หรือเปล่าที่เรา บอกว่ามันมีสมาชิกเพิ่มมาอีก2 ตัวเนาะ ประมาณนั้นโอเค ตอนนี้มีอยู่7 ตัวแล้วนะครับ โอเคได้เลยสบายบอกเลยยาวๆนะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย เป็นแรดนะครับ เอาแรดในตัวนึงไปไหนวะ แรดอีกตัวนึงไปไหนแล้วครับทุกคน ยังอยู่ไหมยังอยู่ไหมยังอยู่สิยังอยู่สิ เพราะมันยังขึ้นอยู่ในกรงอยู่อะ แล้วมันอยู่ไหนของกรงอ๋อโอ้โหกลืนมากเลยเนี่ย แต่ชอบมุมนี้มากเลยนะครับทุกคนคือแบบ น้ำตก3 ชั้นเนาะ แบบสวยมากเลยนะครับ เนี่ยเริ่มมีคนมาดูแล้ว เริ่มมีคนมาดูแล้วทุกคน donate นี่เริ่ม donate แต่ว่ากล่องนี้ผมว่าไม่ได้ใช้นะ แต่ก็ไม่เป็นไรอ่ะเผื่ออนาคตผมว่าผมเอาย้ายกล่อง donate ไปใกล้ๆดีกว่า ประมาณนี้ดีกว่าเนาะ เนี่ยได้นะเนี่ย คือ อ่ะประมาณนี้โอเค แล้วก็ย้ายไอ้นี่เนาะย้าย จอให้ข้อมูลเพราะว่าตรงเนี้ย บอกเลยว่ามันทำไว้อะมันไม่ได้ไปอยู่แล้วแหละ เพราะว่า จอก็ไม่ต้องวางหรอกวางที่เดิมเนาะ แค่วางที่เดิมก็แล้วกัน มันคือพูดง่ายๆว่า ตรงนี้ผมไม่สามารถที่จะต่อเติมได้แล้วไง นะที่ผมเคยพูดไว้นะครับทุกคน ก็เราก็ไม่สามารถวางได้แล้ว คือเราก็ไม่สามารถแบบไปนู่นได้เนาะจริงๆมันก็ไปได้นะคือเผื่ออนาคต ผมอาจจะทำอยู่อะไร นี่แหละตรงเนี้ยอีกสักที่นึงแต่ผมกลัวมันไปรบกวน อะไรอะผู้เข้าสวนสัตว์เราไงเพราะว่ามันมีพวกอะไรนะบ้านพักเนาะ โอเค ก็เหมือนที่ว่าแหละว่า part หน้าเนี่ยผมอาจจะต้องทำเป็น สัตว์กินเนื้ออีกสักอย่างหนึ่งนะครับ โอเคเป็นสัตว์กินเนื้อ น่าจะเป็นสัตว์กินเนื้อแหละ พอสัตว์กินเนื้อปุ๊บเนี่ย ผมว่าผมจะทำอยู่แถวๆนี้นะ ใกล้ๆนี่นะครับประมาณนี้ คือจะขยับขยายเข้าไปข้างในแล้วแหละ เพราะตรงนี้ก็เริ่มกว้างแล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เริ่มกว้างแล้วนะครับ ก็คือจะขยับขยายไปส่วนนี้เนาะ โอเคป่ะผมว่าขยับขยายไปส่วนข้างหน้าเนาะแล้วก็ตรงนี้เนาะ โอเค โอเคครับถ้ายังไงก็จบคลิปในกรงหมีดำก็แล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเลยนะครับบ๊ายบาย